สวัสดีนะคะวันนี้เรามาใช้เสียงสองวันนี้เรามาเล่นแบบนี้กันนะ แบบ love อะไรเนี่ย love อะไรอ่ะ love เกินอ่านไม่ออก
นี่จ้า ต่อไปก็มาตั้ง
นี่ เรากำลังเข้าแบบนะ
นี่นะดูสิ
เข้ามา แล้ว อะไรโอ้สร้างตามเขาเลย
ใช่รถ
ก่อนอื่นก็กดมาที่ตรงนี้นะ ถ้าใครเล่นเป็น นี่นางเอกสินะ ไม่เคยดูอ่ะ
ราคายี่สิบล้าน
คนนี้นั่นเองชอบ นี้จะเป็นครูบา
นะมีอะไรขายบ้างคะ
อาจารย์ให้นักเรียนเองนะจ๊ะเนี่ย
What are you selling?
เนี่ย เดี๋ยวครูนี่ใจดี
Yeah.
ครูจะน้ำต้นไม้ ครูนี่ใจดีอะนักเรียนว่าครูใจร้ายไม่มีมารยาท วิ่งไปโรงเรียน โรงเรียน โรงเรียน วิ่งไปโรงเรียนไกลเหลือเกิน
นี่เขามีกองพันโปเกมอนเลยอ่ะ แล้วคือกองพันที่
ใกล้ถึงแล้วโรงเรียนของฉัน เดี๋ยวฉันเนี่ยไปวิ ไปวิชาพละกันนะ หมายถึงคาบแรกเรียนวิชาพละต่างหาก โอ๊ยใส่ชุดมาพี่นะ เรียกว่าวันนี้วันพฤหัสใส่ชุดพละมาเฉย เปลี่ยนชุดก่อนไปดูนักเรียน นี่เดี๋ยวเราเข้าห้องเรียน อาค่ะ เข้าห้องเรียน นี่ไงห้องเรียนฉัน นี่นั่งไปเลยเนี่ย วันนี้เราทำเค้กมาให้ครูด้วยครูอยู่ไหนเนี่ย หนูทำเค้กมาให้ครู เออเธอสวัสดีทำเค้กมาทำไม ก็ฉันทำเค้กมาให้ครูบาอาจารย์ ครูนะ ครู อ้า อ้าวครูวิ่งหนีเฉยเลยทำไมอะครูแพ้เค้กอะไรอะครูแพ้เค้กสตรอเบอรี่เหรอ Sorry ฉันขอโทษนะ ที่ทำให้เธอผิดหวัง ฉันไม่อยากได้ยิน ง่า เอิมเธอทำเค้กมาทำไมอะฉันอยากรู้ ก็ทำไปให้ครูไง อ่า ครูอะไร ครูจี เอ้ยจำชื่อครูไม่ได้ เพราะไม่ได้ดู ตั้งขึ้นเอง เอามาให้ครูตู้ เอามาให้ครูอะไรดี ป้า เอามาให้ครูห้องเราไง โอ้ โหใจดีจังเลย ก็ใจ เนี่ย ว้าย ตอนนั้นอยากเป็นผู้ชายอยู่แล้วแต่งเป็นผู้หญิงได้ไงเนี่ยทำไมอ่ะทำไมต้องแต่งเป็นผู้หญิงอ่ะ เขาเป็นอะไรกันเนี่ย ไอ้ นอนนอนขอ ตะโกนดังไปหน่อยขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ เออทำท่าเป็นผู้หญิงดีกว่าโอ้สวัสดีครับ เออเอานี่แหละ
温泉の夢流れる川、心の疲れ洗い流す癒しの風が吹き抜けて明日への道照らしてる。
จะสอนอ่ะ
อีกหนึ่งนาทีจะมี
ครูสอนมาที่สุดเลยเนี่ยไม่ต้องรอนานแน่ เธอเธอเป็นบ้าเหรอ ฉันเป็น ฉันเป็นสิทธิ์ชายโดสิทธิ์ฉันตัวฉันเป็นสิทธิ์ฉันจะจังเลยฉันจะฆ่าเธอนี่แหละ ถ้าบอกว่าฉันเหรอนี่แหละฆ่ามัน เฮ้ยผิดหวังในตัวเราจังเลย
กูเกิล
สวัสดี ฉันต้องรีบกลับบ้าน กี่โมงแล้วเนี่ย ไม่นะสี่โมงสามสองแล้ว เดี๋ยวไปไม่ทันข้าวเย็นแน่เลยเดี๋ยวกินหมดก่อน
โอ้ my god
ไป วิ่งเหนื่อยล้า
อาบ้าดูสิ
เหนื่อยจังเลยบอกว่าจะยังทันนะ
ราคา my god
อ้าว
โอ้โอ้
ทำไมมาสายเนี่ย แม่หายไปไหนเนี่ย
ถ้าผมหันหลังไปทุกคนต้องลงว้าวแน่นอน แหววดูสิทุกคนดูราคามัน
คือว่าฉันสอบได้เกรดบีอะมันไม่ดีเลยอะ
เฮ้ย
แต่ไม่เป็นไรนะครั้งหน้าเอาใหม่ ห้องอะไรเนี่ยมืดจังเลย เออฉันวิ่งเข้าไปในสวนดีกว่า ไปหาของวัชพืช นั่งแต่ในคาบเรียนวันนี้ก็เหนื่อยเหลือเกิน เดี๋ยวฉันไปทำทรงผมใหม่ที่ร้านดีกว่า แม่ครับ แม่ครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปตัดผมดีกว่าที่ร้านตรงนู้น หรือว่าเราจะตัดเองดีไม่เอา ถึงมันจะไม่ใช่ร้านตัดผมเจ๊ก็จะตัดผมแหละ เป็นผู้ชายไหมเนี่ย ใช่เนาะเอออันนี้แหละ โอ้ยตัดผมเสร็จแล้วดูโหลขึ้นเลย เดี๋ยวไปอวดน้าดีกว่า เฮ้ยแทบจะไม่ได้นั่งเลยเนี่ย โอ๊ยปวดขาจังเลยกลับไปจะนั่งเดี๋ยวนี้เลย นะผมหล่อไหมเนี่ย ผมอุตส่าห์ตัดผมจัดเต็มเลย อ๋อ หล่อมากจ้า โอ้ยไหนว่าจะนั่งไม่เห็นนั่งเลยไปนั่งดีกว่า ไปนั่งชั้นใต้ดิน แม่คะหนูหิวข้าวมาเดี๋ยวแม่ทำเค้กให้นะ นี่อ่ะ เอาเอามาจ้าเอามาจ้าโอ้ยลูกก็ไม่เอาเลย เดี๋ยวฉันเนี่ยต้องไปทำเค้กให้มันดี
疲れ洗い流す癒しの風が吹き抜けて明日への道照らしてる。
เอ้ยลูกเราไปตีแบดนานจังเลย เอากลับมาแล้วเหรอลูกแม่คะวันนี้หนูเซ็งมากเลยเพื่อนน่ะเขาทำร้ายหนู <gasps> เพื่อนเหรอแม่เดี๋ยวไปจัดการเขาให้ แม่ กล้ามาตีลูกฉันนะ ไม่เอาชุดว่ายน้ำ Stop! เดี๋ยวพวกเธอหยุดก่อนดิอย่าไปทำร้ายเขาเขาบริสุทธิ์ พูดแล้วจ้าขอยินดีด้วยนะจ๊ะที่หนูเจ็บมากขนาดนี้ นะเป็นห่วงหนู ว้าวว้าวว้าว แต่เราจะเป็นพี่คนโตสุดในบ้าน ว้าย น้องเนี่ยเราต้องไปแข่งพูดอังกฤษนี่นะโอ้ยเริ่มซะสนิทเลยอยากยังไม่ได้อ่านเลยเราไปอ่านดีกว่า พี่เราอยู่ไหนเนี่ยพี่ต้องอ่านช่วย ว่าจะไม่พี่คนโตสุดด้วย อ่านเองไง Thank you อ่านจบเลย ไม้กระทาที่แม่ซื้อให้เนี่ยมันเจ๋งจริงๆเลย มีความสุขจังเลยอ่ะ โอ้วันนี้วันศุกร์ศิลป์นะใส่ชุดถูกแน่นอน ไม่งั้นก็ต้องให้แม่เอาชุดมาเปลี่ยนที่โรงเรียนอีกโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปโรงเรียนสายนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ไม่มีอะไรหรอกจ้า ครูแค่ปวดท้อง ปวดท้องก็ต้องไปโรงพยาบาล แค่นี้ไม่เป็นไรหรอกจ้านักเรียนนักเรียนเข้าใจครูผิดแล้ว อะไรอะครูต้องไปโรงพยาบาลสถานการณ์นี้อันตรายถึงชีวิต อ่า หาห้องไม่เจอเพื่อนก็หาย เอ้ยสวัสดีเธอ เห็นเพื่อนไหมอะไม่รู้ฉันไม่เห็นเลยอะตั้งแต่เข้ามาก็ไม่เห็น ฉันก็ไม่เห็นนะเธอมันแปลกมากเพื่อนหายอ้า ตะโกนดังเกินเร็ว
บน
ผมยาวอ่ะเออผมยาวแล้วมันดีเพื่อนหายไปไหนมา เพื่อนไม่บอกฉันหายไปไหนมาเขาใส่ชุดนักเรียนตรงไหนเขาใส่ชุดพละต่างหากเรา
มีเกมเมอร์
เอาไปชั้นบนมีชั้นบนตั้งแต่เมื่อไหร่อะไม่อยากลงไปจังเลย
มีแลนเทน
แต่ฉันจะอยู่กับเพื่อนๆมัธยมมปลาย ไปเลยวิ่งตามเพื่อน ไม่รู้นะว่าเพื่อนจะไปไหนอ่ะเพื่อนรอฉันด้วย
มีราเมน
ผมนี้ก็น่ารัก ว้าว โอ้ยลืมใส่ชุดมปลาย ตู ก็ว่าฟูโตดีโลฟูริ
大地の恵み感じるとき、肩の重荷をそっと置き、自然とともに深呼吸。
เดี๋ยวจะลองไปชั้นบนดูไม่เคยไปชั้นบนเลยว้าวปริศนาที่เพื่อนหายไปเจอแล้ว
โอ้ my god
นักสืบโคนันเจอเพื่อนอย่างเป็นทางการ เออ นั่นเนาะ เนนเนนเนนโน
โอ้ my god โอ้ my god
ここで消えるこの場所
เนี่ยสายลับแอบตามไปเลย โอ้ยถึงทางออกแล้วจะกลับบ้าน
เพื่อนขยายทำให้เราดูราคาได้ คุณไทซีนิวารี นิราลิลา
เป็นไรอะเธอ
เดชเตเดชคิชาดีนาฮิราโซกา
ถึงบ้านแล้ว ตะโกนลั่น อืม วันนี้ตัวโทรศัพท์ดีกว่า ไอ้ จะเที่ยงคืนแล้ว ไม่ไม่เที่ยงคืนหรอก ไม้กระทะ ส่วนเราเนี่ยเป็นพี่คนกลางนั่นเองเอาทำเค้กให้แม่กินดีกว่าแม่เนี่ยทำเค้กหลายรอบให้กินแล้วน่าจะทำเองได้แล้วแหละ ใช้เลยมาสับไปเลย ได้เค้กมาแล้วดูสิ ว้าวสวยสุดไปเลย เพราะว่าเขาไม่รับเค้กจากฉัน โอ้กูตรงไหนเนี่ยมันอ่านว่าโอ้ กู ต้องมีตัวโออีกอันสิ โอ้ แค่นี้
ยังมีแค่เทดดี้ทิเทิล กระถางรดน้ำ ที่ที่ที่ว่าไปเกียร์
ฉันกลัว นี่คนนี้ขี้กลัว ให้เราขี้กลัว ฉันขี้กลัวมากเลยฉันพูดจริง ห้องผีสิงหรือเปล่าวะ ไปวิญญาณ น่าจะเป็นแค่ครูมั้ง พวกเธอทำอะไรหรอไอ้ เธอมาชนฉันไม่ขอโทษเลยอ่ะ เอ้ยก็ฉันไม่ขอโทษอยู่แล้วว่าเธอมาชนฉันเองไอ้
เราไปเอาไป
With the purple hair look like my friend. พยาบาล ครูอาช่วยหนูด้วย ครูอา โอ้โห ลืมเฉยเลย โอ้ยฉันขี้เกียจเดิน
เอ็นพี ซี เป็นนางฟ้าหรือเปล่า
โอ้ยบอกให้หลบไง โอ้ยเอาให้หลบบอกให้หลบไงเองนี่เนี่ย กลับมานอนต่อดีกว่า